สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ลูกชายบอกแม่กินข้าวที่โรงเรียนไม่อิ่ม ครูงงเพราะให้เพิ่มสองเท่า เห็นรูปที่บ้านแล้วโมโห หลายๆคนคิดว่าเมื่อลูกเข้าสู่วัยเรียนพ่อแม่จะยุ่งน้อยลงและไม่จำเป็นต้องกังวลเหมือนตอนที่ลูกอยู่บ้าน แต่สิ่งนี้ไม่เป็นความจริงทั้งหมด ตรงกันข้าม การที่เด็กๆละทิ้งอ้อมแขนของพ่อแม่และไปสู่สภาพแวดล้อมการเรียนรู้และการใช้ชีวิตแบบใหม่ อาจทำให้ผู้ปกครองกังวลมากขึ้น เพราะจะไม่รู้ว่าลูกๆที่โรงเรียนประพฤติตัวดีหรือเปล่า กินอย่างไรนอนอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องกินข้าวที่โรงเรียนมันสำคัญมาก เพราะสิ่งนี้ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของเด็ก ดังเช่นกรณีของเด็กชายวัยห้าขวบในประเทศจีน ที่เขามักบอกแม่ของเขาว่าเขารู้สึกไม่มีความสุขเมื่ออยู่โรงเรียนอนุบาล หากพ่อแม่ปกติได้ยินลูกพูดแบบนี้ พวกเขาจะคิดอย่างแน่นอนว่ามีบางอย่างผิดปกติที่โรงเรียนที่ลูกๆของพวกเขาเรียนอยู่ แต่แม่คนนี้ดูไม่แปลกใจ เธอเลยไปที่โรงเรียนเพื่อคุยกับครูอนุบาลของลูกชาย และขอให้ครูดูแลลูกและเพิ่มปริมาณอาหารที่เขาได้รับในแต่ละมื้อ เมื่อได้ยินคำแนะนำของผู้ปกครองครูก็ดูประหลาดใจมาก เธอยังอธิบายว่าเมื่อเทียบกับนักเรียนคนอื่นๆในชั้นเรียน เด็กชายมักจะบอกว่าเขาไม่อิ่ม เธอจึงให้อาหารพิเศษแก่เขามากกว่าคนอื่นถึงสองเท่าด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามเนื่องจากกังวลว่านักเรียนจะกินมากเกินไปและกินเร็วมาก กระเพาะของพวกเขาจะไม่สามารถย่อยได้ทันเวลา สิ่งสำคัญคือปริมาณอาหารที่ร่างกายเด็กควรจะได้รับเพื่อหลีกเลี่ยงโรคอ้วน นั่นเป็นเหตุผลที่ครูไม่กล้าให้อาหารเด็กชายไปมากกว่านี้อีก ผู้เป็นแม่ตัดสินใจแสดงรูปถ่ายว่าลูกของเธอกินข้าวที่บ้านอย่างไรให้ครูดู เพื่อที่เธอจะได้เข้าใจความอยากอาหารของเขาได้ดีขึ้น แต่เมื่อเห็นภาพอาหารของนักเรียนด้วยตาของตัวเอง คุณครูก็โกรธและแสดงความรู้สึกไม่เห็นด้วยกับพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแบบนี้ ในภาพเด็กชายมักจะกินอาหารปริมาณมาก บางก็ใช้ชาม บางก็ใช้จาน แต่ละมื้อก็ตักให้จนพูนไม่เพียงเท่านั้นทุกมื้อยังมีผักใบเขียวน้อยมาก ดูเหมือนว่าเด็กชายจะสนใจอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดของทอด และอาหารมันเยิ้มมาก เช่นบะหมี่ผัด ไส้กรอก โดนัท ไข่ดาว เป็นต้น อาหารเหล่านี้ล้วนเป็นอันตรายต่อสุขภาพหากรับประทานเป็นประจำ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเด็กชายจะไม่อวบอ้วน แต่หากพ่อแม่ยังไม่ปรับอาหารเพื่อสุขภาพของลูกชาย ไม่ช้าก็เร็วหากเขายังควบคุมอาหารที่ได้รับไม่ได้ เขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในไม่ช้า ในเรื่องรูปร่างหน้าตา แม้กระทั่งโรคอ้วน ในฐานะพ่อแม่ไม่มีใครอยากให้ลูกตกอยู่ในสภาวะสุขภาพที่ไม่ดีเช่นนั้น
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม
ขอบคุณครับ